รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าถูกจริง ๆ คุ้มค่าทุกสิ่งเลยครับผมเพราะมันคือรถยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนครับดูกระจังหน้าสิครับกับโลโก้แม่เสือสาวจากัวนะครับผมรถสัญชาติอังกฤษนะฮะผู้ดีอังกฤษนะเป็นสุดยอดรถซีดานจากประเทศอังกฤษของเรานั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงว่าความสวยงามของ body ของเขาดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องโฉบเฉี่ยวเปรียบเสมือนแม่เสือสาวที่พร้อมจะออกไปขย้ำเหยื่อนะครับผมดูสิครับมิติ body ของเขาที่สร้างรังสรรค์ออกมานะฮะหลังคาลาดๆนะฮะเราจะเห็นว่าหลังคามันลาดลงมาเงี้ยครับแสดงความโฉบเฉี่ยวจริงๆนะเป็นหลักพลศาสตร์ด้วยนะฮะ aerodynamic นะฮะให้ลู่ลมพูดง่ายๆดีไซน์บอกเลยว่าสุดยอดนะเป็นรถที่ ผมว่าอีกสัก 10-20 ปีก็ดูยังดูสวยนะฮะด้วยความดีไซน์โค้งมนประกอบกับช่วงท้ายที่ดูสิครับ ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายนะครับผมเป็นตัวไหนครับ XJL นะครับผมเป็นตัวใหญ่สุดของจากัวเขาใน 4 ประตูซีดานนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่สวยจริงๆ สีเต็มจริงๆ สีเทานกพิราบนะครับผมออกใหม่ๆปี 13 ตอนนั้นคันละ 12 ล้านครับผม ไม่รวยซื้อไม่ได้นะครับผมมากับล้อแม็ก standard ของเขานะครับผมขอบ 20 นิ้วนะครับ เต็มซุ้มหล่อๆหน้าหลังนะครับผมก็นี่คือความสวยที่ตอนเขาซื้อมายังไงยังคงอยู่แบบนั้นเลยว่าแล้วเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกันในรถว่าทำไมมันถึง สวยงามและใหม่ได้ขนาดนี้ พูดแล้วคุณจะเข้าใจว่าแหมราคาที่เปิดออกไปนี่มีตังค์ต้องซื้อนะครับผมพลาดคันนี้ก็ไม่รู้จะหาคันไหนในตลาดแล้ว ผมว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ ประวัติเลขกิโลความใหม่ของเขาเนี่ย น้องๆรถป้ายแดงนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถเปิดแอร์สักนิดนะครับผม ก็ ขอบรรยาย ประกอบกับ ชมภาพไปในตัวนะครับไว้เป็นJaguar Xjl นะครับผมเป็นตัว premium luxury นะครับผมลองคิดเอาแล้วกันว่าทั้ง Premium ทั้ง Luxury นี่มันโอ้โหไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายแปลเป็นไทยนะก็เรียกว่า ทั้งพิเศษทั้งหรูหราสุดยอดนะครับผมรถที่ว่าหรูหรูหราหราเนี่ยมาเจอจากัวหงายหลังทุกแบรนด์นะฮะผมขับเบนซ์เขาว่ารวยนะครับผมขับจากัวเขาว่าเหลือนะครับผมต้องเหลือจริงๆนะตอนนั้น12ล้านนะฮะไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้นะฮะวันนี้ถึงโอกาสของพวกเราแล้วที่ไม่ต้องรวยจริงครับแค่มีรายได้มั่นคงแล้วก็มีเงิน ล้านกว่าบาทสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ที่พิเศษที่ผมพูดออกไปคือ กว่ารถ จากัวในท้องตลาดทั่วไปคือรถ ประวัติมือเดียวและเลขกิโลของเขาพูดแล้วจะตกใจว่ารถ12ปีทำไมวิ่งน้อยขนาดนี้นะครับดูสิครับนี่คือกิโลแท้ๆหนึ่งเดียวในไทยแน่นอนกับ 27,000 กว่าโลนะครับผมหาไม่ได้แล้วนะครับผมสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับผมเรียกง่ายๆว่าออกห้างมา12ล้านเนี่ยผมว่าเจ้าของใช้ไป ยังไม่ถึง 500,000 บาทนะฮะความเสื่อมสภาพที่หายไปเนี่ยยังไม่ถึง 500,000 บาทแล้ววันนี้ผมว่าเปิดราคาล้านกว่าบาทนี่คือกำไรล้วนๆนะใครที่หาอยู่แล้วไม่ซื้อคันนี้ถือว่าพลาดจริงๆนะฮะ ไปซื้อคันอื่นที่ ราคาใกล้เคียงกันแต่ไม่ได้กิโลไม่ได้ไมล์แบบนี้แน่นอนประวัติของคันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของเนี่ยจะพูดออกไปทุกท่านต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการเมืองนะฮะก็ อย่างว่าฮะรถคนรวยคนธรรมดาซื้อไม่ได้ฮะต้องมีรายได้มีธุรกิจ ที่ มั่นคงสามารถออกรถราคา12ล้านได้เนี่ย ก็คิดเอานะฮะว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า100หรือต้องเป็นหลักพันนะถึงจะซื้อ12ได้นะครับผมมี100บาทซื้อของ12บาทนี่ยังอาจจะสะเทือนนะมี1,000บาทซื้อ12บาทนี่อาจจะไม่รู้สึกก็ประมาณนั้นฮะต้องมีพันล้านซื้อของ12ล้านเอากำไรดอกเบี้ยมาซื้อครับผมเพราะฉะนั้นขาดทุนก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะฮะเหมือนขาดทุนเอาดอกเบี้ยมาก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นความโชคดีของคนมีตังค์นะใครๆก็อย่างที่ทราบกันดีนะฮะตอนเราเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อวยพรขอให้เป็นเจ้าคนนายคนขอให้ร่ำรวยเพราะ มีเงิน นะครับผม ก็เหมือนจะเสกอะไรก็ได้นะครับผมและคันนี้เนี่ย เราซื้อของต่อจากคนมีตังค์เนี่ยนี่คือความโชคดีนะครับผมเพราะว่าเขาจะใช้รักษาใช้น้อยเนื่องจากมีรถหลายคันเท่าที่ทราบมาเนี่ยเจ้าของเดิมมีรถเป็นร้อยคันครับผมถึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกิโลจริงหรือเปล่าของแท้แน่นอนไปเช็คได้เข้าศูนย์เช็คประวัติได้นะฮะไม่แท้มาเอาตังค์คืนได้เลยนะครับผม เป็นรถเครื่อง 3,000 ซีซี ดีเซลเทอร์โบนะครับผม275แรงม้านะฮะอัตราเร่งไม่ต้องพูดถึง0ถึง100นี่ผมว่า5วิได้นะ กับการบริโภคน้ำมันที่ว่าจากัวทำมาได้ สุดยอดจริงๆนะหาที่เปรียบได้ในแบรนด์อื่นๆ นั่นคือ 20 ถึง 21 กิโลลิตร จะถูกประหยัดไปไหนนะ จริงๆนะไม่ต้องประหยัดขนาดนี้ก็ได้ซื้อ 12 ล้านนี่ 5 กิโลลิตรก็มีเติมนะแต่นี่เขาทำมาให้ประหยัดนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าจริง หลังคาเนี่ยต้องเป็น panoramic นะฮะเราจะเห็นว่าสามารถเปิดปิดตอน ม่านได้นะฮะ ตัวซันรูฟเองก็ปิดได้ นี่คือความ VIP ของรถ 12 ล้านนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น S Class เนี่ย ก็ต้องเป็นตัวพิเศษ S 500 ถึงทำหลังคา panoramic แต่จากัวเนี่ย Luxury Premium มาแล้วนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างรังสรรค์มาวัสดุทุกชิ้นนะฮะผมนี่ครับ นี่แค่ผ่านปุ่มเล็กๆนี่เป็นไฟฟ้านะฮะ แค่เป็นเซ็นเซอร์ผ่านนิ้วผ่านปิ๊บเดียวนี่เปิดเลยเกะนะครับผม และสิ่งที่สำคัญของเขาที่ให้มาก็คือ ลายไม้นะครับผม ลายไม้ที่เขาให้มาเนี่ย เป็นไม้วอลนัทแท้นะฮะ วัสดุทุกอย่างใช้หนังแท้ไม้แท้ นะฮะมันถึงความคงทนนะอีก 10-20 ปีก็คงจะ รักษาจอดในร่มเนี่ยผมว่ายังคงสภาพนี้แน่นอนนะฮะวัสดุที่ให้มาต้องแบบ premium luxury จริงๆนะครับผมคันนี้เนี่ยก็ เป็นตัว XJL เป็น Long Wheelbase นะนั่งสบายนะครับผมใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆกับกิโลแบบนี้เลขไมล์แบบนี้นะฮะ นี่คือ XJL นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตอนเบาะคนนั่งหลังดีกว่าว่า นั่งสบายแค่ไหนนะฮะไม่ต้องบอกว่าสบายแค่ไหนสบายอยู่แล้วครับผมที่สำคัญนะฮะ เกียร์เขาเป็นเอกลักษณ์ของจากัวนะฮะมันไม่เป็นคันเกียร์ฮะเป็นตัวหมุนนะเหยียบเบรกแล้วหมุนเอานะครับผมก็นี่คือตัว R นะฮะนะครับผมก็ ตัว N หมุนเอาตัว D นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ใช้งานง่ายนะฮะประกอบกับตัวที่ให้มา ในเมนูก็เป็น touch screen แล้วนะฮะจอก็เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะฮะที่เราสามารถ control ได้นะฮะเราสามารถ เปิดดูได้นะครับผมว่าดูเช็คซิ show warning ก็นะฮะ ไม่มีอะไรเตือนนะไฟโชว์ไม่มีนะครับผมทุกอย่างสมบูรณ์จริงๆนะฮะมันคือรถน้องๆป้ายแดงจริงๆกับเลขไมล์ 27,000 กว่าโลนี่ผมว่า รถ test drive เผลอวิ่งเยอะกว่าด้วยนะฮะคันนี้เนี่ย ใครได้ไปเนี่ย ผมว่าไม่แพ้ป้ายแดงถ้าเกิดจะให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่า 97% บวกๆเลยดีกว่าถึงบอกว่าซื้อ12ล้านใช้ไปยังไม่ถึง 500,000 บาทแต่วันนี้มาขายในราคาขาดทุนไป 90% นะครับผมนะฮะโอ้ขายไม่ถึง2ล้านนะครับผมล้านกว่าบาทนะครับผมราคาถูกกว่า Fortuner ถูกกว่า Alphard อีกผมว่าขับลำนี้เนี่ยนอกจากจะหมดปัญหากังวลใจเรื่องว่าเครื่องยนต์จะเสียจะพังหรือเปล่าเพราะว่า ไม่ต้องห่วงครับ เครื่องยนต์ดีเซลที่ว่าอึดถึกทนขับเป็นล้านกิโลคันนี้วิ่งไปแค่ 28,000 กิโลเพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องว่ากลัวเสียกลัวพังเครื่องยนต์จะเสีย ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับผมความหรูหราล่ะครับ จากัวนะฮะจอดในที่ซุปเปอร์คาร์ได้ตามห้างนะฮะเอาผาด จอดไม่ได้นะครับผมก็ลองพิจารณากันดูใครที่หารถซีดานดีๆเนี่ยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะฮะเบาะเบอะทุกอย่างนี่แหม่ใหม่จริงๆนะผมไม่รู้จะบรรยายง่ายหรือบรรยายยากแต่ขอบอกว่า ถ้าเกิดจะหาสภาพแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วจริงๆนะดูสิครับความเนี้ยบความใหม่โลโก้สีสันของเขาดีจริงๆนะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคันที่ใครหาอยู่พลาดไม่ได้นะฮะมีถาดด้านหลังสำหรับเซ็นเอกสาร ฮะไว้เขียนงานเซ็นเช็คอะไรก็แล้วแต่นะครับผมดึงเอามาสไลด์มาได้นะครับผมมีแอร์แยกเป็น4โซนนะฮะหน้าหลังซ้ายขวานะฮะแยกปรับอุณหภูมิแยกกันนะครับผมก็ พลาดไม่ได้จริงๆใครที่หาอยู่ความใหม่ของเขาอลังการงานสร้างจริงๆคันนี้นะครับผมก็ลองพิจารณากันดูว่าแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชม ห้องเครื่องของเขาว่ารถวิ่ง 28,000 โลเนี่ยรถ 12 ปีเนี่ยมันใหม่แค่ไหนเหมือนรถ ป้ายแดงแค่ไหนมีม่านข้างนะฮะก็ จากัวจะไม่ทำประตูดูดนะฮะเป็นประตู manual นะฮะเป็นไม่ได้ soft close แบบพวกรถยุโรป แบรนด์ BM Series 7 หรือ Mercedes-Benz S-Class ก็ความ จะมองในแง่ดีก็คือตัดปัญหาเรื่องระบบ นี่ฮะมีม่านหลังตรงนี้ด้วยนะครับผมตัดปัญหาเรื่องระบบ มอเตอร์ประตูดูดจะเสียจะพังนะฮะ เราจะสามารถปิดตรงนี้ระหว่างเดินทางแดดร้อนนะครับผม แดดร่มแล้วขับกลางค่ำคืนก็มองดูดาวแม่ ไฮโซหรูหราหมาเห่าจริงๆต้องขอบอกว่าเงินล้านกว่าบาทเนี่ยสามารถสร้างภาพลักษณ์ให้เราเป็นเศรษฐีได้โดยฉับพลันนะโอ้โหราคานี่ถูกกว่าพวก Everest ถูกกว่า Fortuner แต่ว่าความหรูหราความป๋านี่คนละเรื่องเลยนะฮะความนุ่มนวลไม่ต้องพูดถึงนะฮะรถระดับ12ล้านนี่โอ้โหสัญชาติอังกฤษนี่ทำมา premium luxury เขาใช้คำนี้นะในเล่มลงอย่างนี้เลยนะJaguar XJ Premium Luxury 3.0D คันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่า Premium Luxury จริงๆขับแล้วนอกจากจะหล่อจะหรูแล้วนะจะดูเหลือด้วยนะรวยด้วยครับแหมหล่อหรูรวยเหลือคันเดียวจบนะครับผมไม่ต้องไป โอ้ขับที่ไหนจอดที่ซุปเปอร์คาร์ครับแหมเงินล้านกว่าบาทจะหาซื้อที่ไหนได้นะเอาไว้จอดเล่นในโรงรถประดับบารมีสักคันผมว่าก็เก๋ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดผม แหมตังพอนี่ผมไม่เอามาลงขายแล้วฮะมันเหมือนรถป้ายแดงฮะรถ12ล้านนะฮะคิดดูวิ่งไป 20,000 กว่าโลเนี่ยนะฮะความเสื่อมสภาพของเขายังไม่ถึง 500,000 บาทแต่วันนี้มาขายล้านกว่าบาทก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะว่ามันถูกจริงทำให้ท่านถูกใจจริงๆตามสโลแกนรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงว่าแล้วไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสวยใสแค่ไหนไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องของ Jaguar Xjl Premium Luxury 3.0D นะครับผมเครื่อง 3,000 cc ดีเซล 275 แรงม้าต้องบอกว่าแรงจริงๆ twin turbo นะครับผมแล้วก็ประหยัดจริงๆนะฮะคันนี้เคลมเอาไว้ที่ 20-21 กิโลต่อลิตรของดีเซลถูกเข้าไปใหญ่นะครับผมนี่คือความสวยใสของห้องเครื่องเขารถที่วิ่งน้อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะ 20,000 กว่าโลแท้ๆนะฮะดูสิครับความสวยเดิมของเขานี่เปรียบเสมือนรถป้ายแดงเพิ่งออกจากโชว์รูมมาเมื่อวานนี้หรือเปล่านะครับผมใครได้ไปคันนี้ผมบอกว่าโชคดีคุ้มค่าจริงๆประหยัดไปเป็น10 ล้านนะครับผมออกห้างใหม่ๆตอนนั้น12 ล้านตอนนี้ดูราคาสิครับกลไกทางการตลาดทำให้รถราคาร่วงลงมาแต่ว่าสภาพต้องบอกเลยว่าเหมือน รถเพิ่งออกป้ายแดงเมื่อวานนี้จริงๆถือว่าคุ้มค่าจริงๆเจ้าของซื้อไปเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่า รถ12 ล้านเนี่ยใช้ไปยังไม่ถึง 500,000 บาทเลยมั้งวันนี้มาขายล้านกว่าบาท แหมเสียดายจริงๆใครได้ไปนี่ถือว่าโชคดีจริงๆโชคดีสุดๆจริงๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันคือรถน้องๆป้ายแดง test drive ก็ว่าได้กิโลของเขาที่ให้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใครหาอยู่ต้องรีบทักกันเข้ามานะครับกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้ดูความเดิมความสวยของเขาเลยครับสะอาดกริบเลยครับผมไม่รู้จะมีอะไรให้ตินะฮะมันไม่มีอะไรให้ติจริงๆนะครับผมก็รับรองว่าใครที่หาอยู่จะไม่ผิดหวังนะครับผมเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ ครับผมก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้คลิปนี้นะครับผมก็ อาจจะไม่ได้ทำการ test drive เนื่องจากฝนตกนะครับผมก็แหมผมก็เกรงใจเจ้าของรถนะร้างซะเอี่ยมเลยขับไปลุยฝนคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ารถวิ่ง 20,000 กว่าโลเนี่ยไม่ต้อง test drive แล้วครับมันก็คือรถป้ายแดงนั่นเองนะฮะรถวิ่ง ดีเซลเนี่ยวิ่งกันเป็นล้านกิโลนี่วิ่งไปแค่ 20,000 กว่าโลเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้อง test drive ทั้งนั้นทุกอย่างยังสมบูรณ์ทุกประการพูดง่ายๆนะฮะก็ นอกจากจะมีโหมดเบาะ ร้อนเย็นด้วยนะฮะเราสามารถปรับอุณหภูมิเบาะได้ด้วยนะครับผมนี่คือสิ่งที่จากัวให้มาแต่เราคงไม่ได้ใช้เพราะประเทศไทยก็ร้อนตับแตกอยู่แล้วนะฮะแอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงเย็นอยู่แล้วฮะเขาใช้ในโซนยุโรปโซนอังกฤษหิมะตกนี่ก็ขึ้นจากขึ้น หนาวๆมาจากข้างนอกก็ขึ้นรถปรับเบาะให้มันอุ่นหน่อยก็เป็น option นะสำหรับใครที่เอาไปใช้ เมืองหนาวนะครับผม เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่สนใจก็ลองทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้วผมบอกเลยว่าคันนี้ถูกจริงๆใครมาดูจะต้องถูกใจเพราะมันไม่มีอะไรให้ติเลยสักนิดฮะสภาพ 97% บวกๆ 3% ที่หายไปก็คงเป็นกิโลที่วิ่งไปแค่นั้นแต่ถ้าเกิดจะบอกว่ามันไม่ได้วิ่งเลย สภาพแบบนั้นก็ว่าได้สีเต็มภายในใหม่กริบนะฮะได้เดินสวยไม่มี คือคนรวยครับซื้อมา12ล้านเนี่ยนอกจากใช้น้อยแล้วก็คงจะรักษาจอดอยู่ในร่มนะสำหรับคนที่มีรถเป็นเกือบ100คันเนี่ยมีโรงรถหรูอย่างดีนะครับผมใครที่อยากได้ประวัติสวย รถสภาพดี ต้องคันนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงรถสวยขับดีคุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้มไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.